เดี๋ยววันนี้นะฮะผมจะมาแนะนำนะครับเนื้ออีกหนึ่งส่วนนะฮะที่เป็นเนื้อ secondary cut นะครับ secondary cut คือเนื้อ part รองแต่อร่อยนะครับไม่แพ้กับเนื้อ part หลักเลยนะครับเนื้อส่วนนี้นะครับจะมีชื่อว่า flank steak นะครับหรือภาษาไทยเนี่ยจะเรียกว่าเนื้อใบบัวนะครับคุณอาจจะไม่ค่อยเคยคุ้นชินนะครับกับเนื้อที่เรียกว่า flank นะฮะแต่ถ้าเนื้อใบบัวตามเขียงตามตลาดก็น่าจะรู้จักกันนะครับแต่ว่าตัวนี้นะครับที่ผมเอามาวันนี้คือเป็นเนื้อ flank นะฮะจากวัวสายพันธุ์ Black Angus นะครับซึ่งคุณดูความหนาของเขานะฮะนี่หนาประมาณเกือบ1 นิ้วนะครับผมบอกเลยนะฮะว่าเนื้อ flank เนี่ยเป็นเนื้อที่รสชาติดีมากนะครับและราคาโคตรประหยัดอย่างตัวนี้ที่ผมกำลังเอามาจัดโปรโมชั่นอยู่นะครับชิ้นอย่างนี้นะฮะยกก้อนนะครับไม่ถึง1กิโลนะฮะประมาณเหลือเกือบกิโลนะครับราคาอยู่ที่850นะฮะยกก้อนนะครับ ดูเนื้อเขาหนานะครับไม่ใช่บางๆนะข้างในมี marbling นะครับและผมบอกเลยนะฮะว่ารสชาติของเนื้อตัวนี้นะครับโคตรนุ่มนะฮะโคตรอร่อยและเดี๋ยวผมจะไปทำการย่างให้ดูนะครับว่าตัวเนื้อ flank steak เนี่ยมันจะอร่อยอย่างที่ผมโม้ไว้ไหมนะฮะเหมือนเดิมนะครับหมักด้วยน้ำมันนะครับตามด้วยเกลือปิดสุดท้ายด้วยพริกไทยบดละเอียดนะครับคลุกเคล้าให้เข้ากันทั้งหมดนะฮะคั่วแล้วหมักทิ้งไว้ประมาณ10 นาทีนะครับ แล้วมาดูนะฮะเวลาย่างเสร็จออกมานะครับเนื้อมันจะหดนะฮะแล้วทำให้มันหนาขึ้นลองหั่นสเต็กดู และนี่นะฮะคือตัวเนื้อ flank นะครับวันนี้ผมย่าง overcook ไปนิดนึงนะฮะปกติใช้กระทะย่างแต่วันนี้มาใช้เครื่องย่างนะครับเดี๋ยวมาลองดูว่าเป็นไงบ้าง โคตรนุ่มผมบอกเลยนะครับตัว flank นี่นะครับเหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบเนื้อติดมันเยอะนะครับมีติดมันนิดๆไม่เกิน 10% นะฮะและผมบอกเลยนะครับว่าเนื้อเขาโคตรนุ่มนะฮะดูนี่ขนาด medium นะครับถ้าเป็น medium rare ผมบอกเลยว่านุ่มกว่านี้แน่นอนนะฮะดูนะฮะ สุดยอดใครสนใจนะครับสั่งผ่านทางไลน์@BangkokButcher เลยนะครับสั่งทางอื่นโดนบิดแน่นอนครับขอบคุณครับ